สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FC Manager สุดยอดเกมผู้จัดการลูกหนังออนไลน์ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่า FCM นั่นเอง ขอบอกเลยนะว่า FCM นั้นมีจุดเด่นต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น online system แข่งกับเพื่อนได้ฟรี แถมยังชมการแข่งเต็มอรรถรสแบบ สาม ดี สมจริงได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบเจ๋งๆ อีกมากมาย เช่น ระบบกิลด์ซื้อขายนักเตะ และสุดมันกับการแข่งจัดอันดับในเซิร์ฟ ยัง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพื่อนๆ สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางด้านซ้ายเลยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าก่อนที่จะเล่นเกมเราต้องทำอะไรกันบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเกม FCM อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ให้คลิกปุ่มดาวน์โหลดด้านล่างขวาได้เลย เข้าไปแล้วจะเห็น สอง ปุ่มคือ Full Client และ BitTorrent นะคะ Full Client คือการดาวน์โหลดตรงจากเซิร์ฟเวอร์ ส่วน BitTorrent ก็คือการดาวน์โหลดผ่านโปรแกรม BitTorrent นั่นเอง เพื่อนๆเลือกวิธีการดาวน์โหลดได้ตามสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมกดดับเบิลคลิกเพื่อทำการ install ด้วยนะ ก่อนจะเล่นเกมเพื่อนๆต้องมี ไอ ดี กันก่อนนะคะสำหรับ FCM สามารถใช้ ไอ ดี ได้ สอง ประเภทก็คือ Play ไอ ดี และ Facebook ไอ ดี นั่นเอง เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มี ไอ ดี สามารถกดปุ่ม Register ด้านหน้าเว็บได้เลยนะคะ พิเศษกับกิจกรรมรับทรัพย์เพิ่มทุกครั้งที่ขยับ ผู้จัดการมือใหม่ รับ Welcome Gift Package ใหม่เร้าใจกว่าเดิม ตั้งแต่วันนี้ถึง หก มกราคมศกหน้าเท่านั้น อ่า จากหน้าจอเราก็ install เกมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สมัคร ไอ ดี เรียบร้อยแล้วด้วย ตอนนี้เราก็จะมาเข้าเกมกันให้ดูดีกว่า เริ่มจากไอคอนด้านขวามือด้านบนนะคะ ดับเบิลคลิกเลย
กด Start ที่ปุ่มสีฟ้านะคะค่ะสำหรับ ไอ ดี ที่เล่นนะคะ ก็จะใช้ playpark ไอ ดี นะคะ กับ Facebook ไอ ดี นะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ถ้าเป็น Facebook ไอ ดี นะคะ ก็จะคลิกที่ Facebook ตัวนี้นะคะ ก็จะมีโหลด Facebook ขึ้นมาให้ล็อกอินนะคะ คีย์อีเมลกับ password ของ Facebook ได้เลยนะคะแต่ในรอบนี้เราก็จะมาล็อกอินด้วย playpark ไอ ดี กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะ เซิร์ฟเวอร์ของ FCM ก็จะมีสองเซิร์ฟเวอร์ด้วยกัน ก็จะมี เวอร์ หนึ่ง และ เวอร์ สอง นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ย เกมตัวระบบก็จะให้เราทำการเซตรหัสผ่านนะคะ ก็คือรหัสผ่านขั้นที่สองนะคะ จะเป็นตัวเลขหกตัวทั้งสองช่องคีย์เหมือนกันนะคะ จากนั้นกดโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านครั้งที่สองขั้นที่สองเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เลือก world เข้ากันได้เลย world ไหนดี ล่ะ เราก็จะเข้าที่ World หนึ่งนะคะ ดับเบิลคลิกที่ World หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ กรอกรหัสผ่านขั้นที่สองที่เมื่อกี้ที่เราเซตไว้นะคะหกตัวนะคะ จากนั้นกดโอเค รอแป๊บหนึ่งอ่า หน้าจอแรกนะคะที่เราจะเจอก็คือเป็นการหน้าก็เป็นการ create สโมสรของเรานั่นเองนะคะ อีก create ค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาตั้งชื่อสโมสรของเรากันนะคะ เราก็จะตั้งชื่อ อะไรดีล่ะ เอฟ ซี Manager ละกันเนาะ เป็น เอฟ ซี Manager สอง นะคะ จากนั้นเรามาตรวจ สอบชื่อซ้ำกันนะคะ อ่า ชื่อนี้สามารถใช้ได้นะคะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูโลโก้ทีมกันในส่วนกรอบตัวนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเซตโลโก้ รอ ระหว่างที่เลือกประเทศเขาก็จะสุ่มนักเตะให้เราด้วยนะคะ อ่า ประเทศนี้แล้วกัน อ่า จากนั้นเราก็มาดูโลโก้ทีมของเรานะคะ ในประเทศนี้มีโลโก้ไหนสวยๆบ้างนะ โลโก้ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ที่เราเลือกนะคะ ตัวนี้ดีกว่า ยู เอส เอ อ่า จากนั้นนะคะ ดูที่เขาสุ่มทีมมาให้เราดูซิว่าพอพอใจหรือเปล่านะคะ ตัวสำคัญก็คือตัวที่มี stat เยอะหรือว่าตัวที่เขาเน้นนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่พอใจเราก็กดปุ่ม substitution ตัวนี้นะคะ ใช้ได้เลยเราก็กด next นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีเป็นการเลือกลีกที่เข้าเล่นเกมนะคะ ว่าเราอยากอยู่เมืองอะไรนะคะ อ่า ตอนนี้ stat นะคะของเมืองก็จะเป็น stat ที่บ่งบอกประชากรของเมืองนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่างเนี่ยก็คือประชากรน้อย สโมสรน้อยนั่นเองนะคะ ถ้าหนาแน่นเนี่ยก็ เยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าหากเป็น full แบบนี้นะคะ ก็คือเราไม่สามารถเข้าได้แล้ว แล้วก็เลือกเต็มแล้วนะคะ อยู่ ฮอตไลน์ฮิตบาร์เซโลนากับเขาดีกว่าเนาะ อ่า คลิกบาร์เซโลนาเสร็จคลิก N นะคะ ระบบก็จะถามอีกครั้งว่าแน่ใจนะว่าจะเลือกเมืองนี้เซตแบบนี้เรียบร้อย โอเค งั้นเราก็ ตั้งสโมสรเสร็จเรียบร้อยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงหน้าในเกมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเจอผู้จัดการมือโปรที่เขาจะมาสอนเราเล่นนะคะ แต่ในที่นี้หนึ่งขอ สอนเพื่อนๆก่อนละกัน เดี๋ยวเรามานะจ๊ะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาใน game guide ด้วยการกด continue ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหาก game guide เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตังค์เพิ่มนะคะ ตอนนี้เราก็ไป เซตแผนกันก่อนดีกว่า อ่า ที่ทีม Management นะคะ มาที่หน้า Line Up นะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นหน้านักเตะเพียบเลยนะคะ ในสนามก็จะเป็นนักเตะตัวจริงนั่นเองนะคะ ส่วนนอกสนามก็จะเป็นตัวสำรองนะคะ ในที่นี้เราจะเซตแผนของเราได้ที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดู อันนี้คือความถนัดของนักเตะนะคะ ตัวสีเทาตัวนี้ถ้าหากยิ่งต่ำนะคะ สี สีเทา สีแดงนะคะ แล้วก็สีส้มนะคะ ยิ่งต่ำนะคะ นักเตะจะเล่นได้ไม่ดีในตำแหน่งนั้น เราก็กดที่ Auto Pick ตัวนี้ได้นะคะ เป็นการจัดนักเตะใหม่นะคะ สำหรับแผนใหม่ที่เราเซตไว้นะคะ ตอนนี้ก็จะโอเคขึ้นนะคะ กดโอเคนะคะ เป็นการตั้งทีมเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราไปเซตแผนบุกกับแผนรับกันดีกว่านะคะ แผนบุกก็จะดูที่กรอบสีแดงตัวนี้นะคะ ส่วนแผนรับก็จะดูที่กรอบสีน้ำเงิน จากนั้นนะคะ เซตเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนซะหน่อยดีกว่า อ่า กดปุ่มโอเค ปึ้ง ตอนนี้เราก็จะเป็นการยืนยันว่าเราตั้งแผนเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเทสแผนกันเลยดีกว่า ที่ Custom League นะคะ แล้วก็ Practice Mode นะคะ โหมดนี้จะเป็นโหมด เอ ไอ สำหรับให้นักเตะของเราได้ฝึกปือฝีมือนะคะ เลือก เลเวลที่ต้องการนะคะ จากนั้นกดปุ่มโอเค ด้านขวานะคะ จะเป็นแผนของ เอ ไอ ที่จะมาแข่งกับเรานะคะ ด้านซ้ายจะเป็นแผนของเราเองนะคะ จากนั้นกดปุ่ม สาม ดี ค่ะ แล้วเราก็จะได้อรรถรสมากขึ้นในการได้พบกับภาพ สาม ดี แบบนี้นะคะ อ่า ตอนนี้สองฝั่งเราก็จะมาเริ่มเตะกันแล้วนะคะ ในโหมด เอ ไอ นี้นะคะ พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือจะมีสี่เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เราสามารถเซตแผนการบุกกับแผนการรับได้เลยนะคะ ที่ที่ที่นี่แล้วมันก็จะเปลี่ยนทันที แต่ว่าถ้าหากเราเล่นกับเพื่อนเนี่ย เราต้องเซตก่อนเข้าเกมนะคะ เพราะว่าในโหมดเล่นกับเพื่อนเราจะไม่มีกรอบตัวนี้ให้นะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเซตก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาลองเปลี่ยนมุมกล้องกันนะคะ เปลี่ยนโดยการกด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ กดหนึ่งปุ๊บ ไม่เปลี่ยน กดสองนะคะ สาม สี่ อ่า ก็จะเป็นมุมที่ใกล้ขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถกดละตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์นะคะ ในการเปลี่ยนมุมกล้องได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการเล่น FCM ง่ายใช่ไหมล่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกม FCM นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ